สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับโปรแกรม Flash CS6 นะครับ สำหรับเริ่มแรกสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ Flash เราจะมาแนะนำการเข้ายังไงเข้าสู่โปรแกรมครั้งแรกนะครับ การโดยดูที่หน้าต่างนี้นะครับ รอบๆ จะมีด้วยกันอยู่ 3 ช่องนะครับ จะมี Create from Team อะไรก็ไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็มา Create New แล้วก็ Rim นะครับ ตอนนี้เราจะมาเลือกทำโปรแกรมแบบไหนก็แล้วแต่ที่สะดวกนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเลือกกันที่ Application Script 3.0 นะครับ พอมาปุ๊บเลือกเสร็จแล้วก็จะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ตลกตลกนิดนึง สักครู่นะครับ ต่อมาครับส่วนประกอบของแฟลช จะมีด้วยกัน อย่างแรกนะครับ จะแนะนำครับแถบ menu bar จะมีด้วยกัน File Edit View Modify Tag Com แล้วก็ Control แล้วก็ Delete Windows แล้วก็ Help ครับ ต่อมาตรงกลางจะเป็น Stage นะครับ เรียกกันว่า Stage ที่สำหรับทำงาน หรือว่าส่วนทำพื้นที่ทำงานนะครับ ต่อมาข้างบนนี้ครับจะเป็นไทม์ไลน์ เอาไว้ อ๋อเดี๋ยวเราจะเมาส์ เอาไว้สำหรับ เล่นงานหรือว่ากดดูงานนะครับ ต่อมาครับ ขวามือ จะเป็นเกี่ยวส่วนที่เกี่ยวกับ Panel นะครับ แล้วก็จะเป็นด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือแล้วแต่สะดวกครับ จะไว้ฝั่งไหนก็ได้ แถบเมนู บาร์นะครับ แถบเมนูที่รวมคำสั่งทั้งหมดเกี่ยวกับชิ้นงาน หรือ Movie ต่างๆ แล้วก็มาเป็น Toolbox เป็นกล่องเครื่องมือต่างๆ ที่เอาไว้ตัดแต่ง ทำสีอะไรก็ได้ หรือว่าเราจะตัดกรอบวาดรูปใส่ เพิ่มเติม เขียนวาดรูปได้นะครับ เครื่องมือจะมีด้วยกันคือ อย่างลูกศร เลือก ปากกาตัวอักษร แล้วก็เส้น ดินสอ แล้วก็อะไรกัน จำไม่ได้ <laughs> แล้วก็ถังสี แล้วก็เพิ่มเติมสีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกยังลบ แล้วก็สามารถเลือกเทสีแล้วก็ขีดเป็นสีก็ได้นะครับ ต่อมาครับ พื้นที่ stage นะครับ หรือพื้นที่ทำงาน เราจะมา มันสามารถใช้คำสั่งเปิดปิดพื้นที่ทำงานโดยใช้ view อะไรวะ view horizontal ไม่ใช่ครับ ถุย ไม่ใช่นะครับ stage board นี่ครับ อยู่นี่ครับ หรือว่า Control Shift W ก็ได้นะครับ เรามาดูกัน นี่ไงครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ Control Shift W ต่อมานะครับ Timeline Timeline คืออะไรส่วนที่อยู่ข้างบนนี่นะครับ คือ Timeline มันจะมีด้วยกันในสองส่วนคือส่วน Layer และก็ส่วน Frame นะครับ นี่คือส่วน Layer นี่คือส่วน Frame นะครับ หัว นี่ไง Layer ก็เหมือนจะเปรียบแผ่นเสมือนแผ่นใส ใช้วางวัสดุซ้อนกันนะครับ ส่วนเฟรมก็จะแสดงช่องเฟรมที่ทำงานกับเฟรมในภาพยนตร์ โดยเมื่อจะมีการแสดงเฟรมอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เกิดการภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ เราสามารถแบ่งต่อมานะครับ Panel นะครับ Panel จะมีด้วยกันอยู่หลายๆ Panel นะครับ อย่าง Panel Color นะครับ จะอยู่ด้านขวามือนี้นะครับ ต่อมาเป็น Panel อะไรเอ่ย Intro อ้าวไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะครับ พักสักครู่ Panel นะครับ Panel Intro นะครับ W จะเป็นการแสดงความกว้างของวัตถุ H นะครับ จะแสดงความสูงของพื้นที่สักพักนะครับ H นี่จะเป็นแสดงความสูงของวัตถุนะครับ ต่อมาจะเป็น X กับ Y ว่า X แสดงตำแหน่งของวัตถุในแกน X ส่วน Y แสดงวัตถุในแกน Y นะครับ โอเค Panel Transform นะครับ Rota กำหนดมุมนะครับ วัตถุนี่นะครับต่อมาไซส์โอ้ยไกกำหนดค่าคำสำหรับบิดวัตถุนะครับ ต่อมาเป็น 3D Letter Rotation นะครับมั้งไม่แน่ใจกำหนดมุมเพื่อหมุนวัตถุ3มิติ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Center Point นะครับ Center Point โดย
มีกระเป๋าให้หนูด้วย
กำหนดจุดศูนย์กลางวัตถุมิตินะครับ
ลากพื้นเลยกู
ต่อมาเป็น Panel Library นะครับ
ขอบคุณนะครับ
Panel Library
เอามาหนุนมีกระเป๋าให้
Panel Library นะครับสักครู่นะครับ ต่อมานะครับเป็น Panel Library อยู่ทางด้านนี้นะครับเอามือเหมือนกัน สามารถ ใช้องค์ประกอบเช่น Symbol ภาพ Movie ไฟล์วิดีโอต่างๆ ที่เก็บองค์ประกอบเหล่านี้ให้เป็นระเบียบเป็นโฟลเดอร์ได้นะครับ ต่อมาเป็
เหมือนที่
น Panel กับ Monitor Pane นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ เป็นการเก็บเครื่องมือ เคลื่อนไหวสำเร็จรูปเพื่อช่วยให้สะดวกในการใช้งาน นะครับ ต่อมาเป็น Panel App อะไรนะ Action เหรอ Action มั้งนะครับ ไม่แน่ใจ <laughs> อ๋อ Action Script โดยการกด F9 อ้าว F9 อ๋อหรือมาที่นี่ก็ได้ครับ Windows อ๋อ เลือกนี่ครับ F9 Action ขึ้นมาเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ใช้เพื่อให้งานสามารถตอบโต้กับผู้ใช้งานได้นะครับ หรือเช่นการทำเกมหรือปุ่มที่รับการตอบโต้จากผู้ใช้นะครับ ส่วนแผนกต่างๆก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ การ แนะนำเรื่องส่วนประกอบของ Flash และเข้าสู่โปรแกรม Flash นะครับ